เราก็จะนำริบบิ้นนะคะมาผูกมัดไว้กับผมที่เรามัดไว้เป็นหางม้าเพื่อเป็นแกนกลางนะคะ จากนั้นค่ะหยิบผมทางฝั่งซ้ายมือนะคะ หยิบผมทางฝั่งขวามือค่ะ นำผมทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวามารวมกันเป็นรูปตัวกากบาทนะคะ นำริบบิ้นลงมาทับนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะสอดริบบิ้น2เส้นลงข้างใต้ แกนผมนะคะ ให้เป็นรูปตัวกากบาทค่ะ และดึงริบบิ้นขึ้นไปนะคะ หยิบผมทางฝั่งซ้ายมือรวมกับฝั่งซ้ายมือค่ะ แล้วก็หยิบผมทางฝั่งขวารวมกับเส้นผมทางฝั่งขวานะคะ ทับเป็นกากบาทค่ะ นำริบบิ้นลงมาทับนะคะ ทำเหมือนในวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ สอดใต้ผมที่เป็นแกนกลางค่ะ ให้เป็นรูปตัวกากบาทนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ จากนั้นค่ะ หยิบผมทางฝั่งซ้ายมือนะคะ รวมกับฝั่งซ้ายมือ หยิบผมทางฝั่งขวามือรวมกับผมทางฝั่งขวามือค่ะ ทับเป็นรูปกากบาทนะคะ จากนั้นค่ะนำริบบิ้นทางฝั่งขวามือนะคะ ลงมาทับผมค่ะ และสอดลงข้างใต้ผมแกนกลางนะคะ ดึงมาทางฝั่งซ้ายค่ะ นำริบบิ้นทางฝั่งซ้ายนะคะ ลงมาทับผมค่ะ จากนั้นค่ะสอดลงข้างใต้แกนกลางดึงริบบิ้นมาทางฝั่งขวาค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ดึงริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หยิบผมทางฝั่งซ้ายมือนะคะ หยิบเพิ่มผมทางฝั่งขวามือค่ะ นำผมทั้งสองข้างมาทับกันให้เป็นรูปกากบาทค่ะ จากนั้นค่ะนำริบบิ้นฝั่งขวานะคะ มาทับ แล้วก็สอดริบบิ้นลงข้างใต้ให้ไปทางซ้ายมือค่ะนำริบบิ้นทางฝั่งซ้ายมือนะคะ มาทับสอดลงข้างใต้ไปดึงริบบิ้นไปทางขวามือ และจากนั้นก็ดึงขึ้นข้างบนค่ะ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนครบผมนะคะ